มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างดิน บางทีหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวไปแล้วนะครับ แล้วก็คุมเลนเสร็จคุมค่าและอัดน้ำเข้าไปพออัดน้ำเข้าไปนะครับเริ่มต้นข้าวก็ขึ้นปกตินะครับ ขึ้นปกติเขียวเป็นทิวปกติ แต่เวลาอัดน้ำเข้าไปไล่น้ำเข้าไปนะครับ 2-3 วันนะครับ ก่อนจะทำการใส่ปุ๋ย ดินมีอาการแดงนะครับ ดินมีอาการแดง เกิดจากสนิมน้ำนะครับทำให้ข้าวเริ่ม ยืนต้นแดงแจ้นะครับ ถ้าร้ายแรงสุดบางครั้งดินที่เปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ ถึงขนาดจะยืนต้นตาย จึงเป็นปัญหาลุกลามนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรเรานะครับ ต้องทุบทำใหม่หรือไม่ก็ย่ำนะครับ ตีทิ้งทำใหม่ จึงทำให้ต้นทุนมากมายภาระ ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับ วันนี้ครับสาเหตุที่เกิดกรณีแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นสารปนเปื้อนต่างๆนะครับ ดินที่ผ่านการใช้ นะครับ ผ่านการทำนาทำไร่มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับทำให้สารพิษสารปนเปื้อนตกค้างทำให้ดินกระด้างดินแน่นดินตรึงนะครับ แล้วไปบวกกับน้ำที่เป็นสนิมอยู่แล้ว พอไปปะทะกันนะครับ เวลาไล่น้ำไปก็ทำให้ข้าวมีอาการยืนต้นเหลือง เกิดปัญหารากโรคเน่าโคนเน่า หรือร้ายแรงมากก็อาจจะยืนต้นตายได้นะครับ วันนี้โครงสร้างดินจะเป็นสิ่งสำคัญที่ พวกเรานะครับ หรือพี่น้องเกษตรกรเรา ควรจะบำรุงนะครับบำรุงดินทำให้ดินเนี่ยฟื้น กลับคืนระบบนิเวศมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้การ ปรับโครงสร้างดินนะครับ ต้องหาสิ่งที่เติมเต็มมา อาจจะเป็นปูนมานโดโลไมต์ปูนขาวนะครับ แต่ ถ้าจะให้ดีครับวันนี้ครับต้องหา ประมาณว่าให้มันรวมอยู่ในชุดเดียวเลยนะครับ ให้มีสารพวกนี้อยู่ในชุดเดียวเลยแล้ว มีธาตุอาหารอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมให้ครบนะครับ แล้วก็มีตัวปรับโครงสร้างดินหรือตัวที่ล้างเชื้อโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียใต้ดินนั่นก็คือพวกแร่เพอร์ไลท์แร่โดโลไมต์แร่เกาลีนนะครับหรือแร่ฟอสเฟตต่างๆนะครับ หากวันนี้เราหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติครบแบบนี้ได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการย่นระยะเวลาแล้วก็ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายนะครับในการทำไร่ทำนาทำสวนของเราต่อรอบต่อปีต่อครั้งนะครับ เราไม่ต้องหาหลายสิ่งหลายอย่างมาแมทรวมกันนะครับ เราไม่ต้องหว่าน2รอบหรือ3รอบ แล้วต้องมานั่งเสียค่าน้ำมันเสียค่าข้าวปลูกต่างๆนะครับ วันนี้โครงสร้างดินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมออกมาพูดไม่ใช่ทฤษฎีหรือวิชาการ แต่มันเป็นภาคปฏิบัติที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ หลาย ๆ จังหวัดที่เกิดกรณียืนต้นตาย น้ำเป็นสนิมดินเป็นกรดดินกระด้างหรือดินตรึง วันนี้โครงสร้างดินจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ วิธีแนวทางแก้ไขนะครับ บางครั้งหว่านข้าวไปแล้ว ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์พวกนี้สามารถ หว่านทับได้เลยหว่านกลบได้เลยนะครับ เอาที่เป็นออร์แกนิกนะครับ เพื่อไปปรับโครงสร้างดินล้างเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ดินที่เปรี้ยวน้ำที่เป็นสนิมครับปรับให้เป็นกลางก่อนเมื่อปรับเป็นกลางแล้วนะครับ ดินฟูดินซุยขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบรากเขาเดินตั้งต้นได้ไวใบคลายไวเขาก็จะดูดซับหาอาหารได้ดีเขาก็เจริญเติบโตปกติ นี่คือแนวทางหรือ และก็วิธีการลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรครับ ผมจะทำคลิปนะครับ ให้แนวทางแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ให้แนวทางแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับ ก็กดใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กด repost แล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ